ดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนูจะมา รีวิวหนังสือเริ่มรู้และเริ่มสนุกค่ะ
เรื่องแก้กัน
อะตอมนี่สีอะไร
ดีบ้า
เฮ้ยเก่ง อันนี้ตัวอะไรคะ
เฮ้ย แดง
ตัวอะไรคะ
อืม
ตัวอะไร ผิดก็ไม่เป็นไร
ดีบ้า
สีฟ้าแล้วตัวอะไรคะ
อืมจิตออก
นึกออกยัง
จิตออกแล้ว
คือตัวอะไร
อืมรู้แล้ว
คือตัวอะไรฮะ รอนานแล้วนะ
เฉลยน้องก็ได้หรอก
อืม
เฉลยแล้วนะ ตัวนี้คือวาน มาดูของเริ่มสนุกกันบ้าง อันนี้เรียกว่าหนึ่ง
หนึ่ง
มีจุดหนึ่งจุด
หนึ่ง
มีวาหนึ่งตัว
แกะได้เอ๊ะ
อุ้ย แกะไม่ได้ไม่ใช่สติกเกอร์ หน้าที่สอง
มันดีเกอร์
อันนี้สีอะไร
ดอก อืม อืม
สีเทาเหรอ
กีเต้า
เก่งมาก
ถึงเหรอ
ตบมือให้น้องหน่อยเลยเหรอ
น่ารักจังเลย น่ารัก
นี่ ตัวนี้ตัวอะไรครับ
กินต้นไม้
มันไม่ได้ปีนต้นไม้มันว่ายน้ำ
น้องก็บอกว่ากินต้นไม
ว่ายน้ำ
้
อ๋อ อ่า ตอบไม่ได้เหรอ
กินต้น
มันไม่ใช่กินสัตว์กินพืช มันเป็นสัตว์กินเนื้อ
กินต้นไม้
โอ้ยไม่ใช่ มันเป็นฉลาม อันนี้เรียกว่าฉลามน้อง
กินน้ำมามาด้วย
ฉลามกินโคนกินปลา แล้วก็พันกินมันกินเนื้อ
อืม
อาตามมาดูเริ่มสนุกต่อกันเลย สองจุดสองจุด
จะ ต่อ มันดีเกอร์มันดีเกอร์
มันไม่ใช่สติกเกอร์
มันดีเกอร์มัน
เอออะตอม ฉลาม shark ฉลามสองตัว
เอ้ย
เข้าใจไหมครับ ฉลามสองตัว
มันแกะ
แกะไม่ได้
แกะได้
แกะไม่ได้
สีดำ
อะตอมอันนี้สีอะไร
หายไป หายไป
สีอะไรตอบก่อน เดี๋ยวจะโชว์
สี ดีเขียวสีเขียว
เก่งมาก
เก่งมาก
คราวนี้ตัวอะไรครับ
อืม เต่า
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ฉลามเอ้ย สาม สาม
หนึ่งสาม
จุด
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
อะตอม เต่าทะเล
ไม่ตกอัน
มีสามมีสาม
ไม่ตกอัน
มีสามอัน
ไม่ตกอัน
เต่าสามตัว อืม
เยอะ เยอะ
อืม ก็ยังไม่เยอะมากนะ
เยอะ เยอะ
เดี๋ยวดูหน้าถัดไปดีกว่า มันจะมีความแตกต่างมากขึ้นอะตอมลองคิดดูสิ อันนี้สีอะไร
สีม่วง
ไม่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 
นั่น
อันนี้ตัวอะไรคะ
มือตกมือมือ
น้องว่าตุ่นหมึก
น่ารักจังเลย
เฮ้ยตัวหมึกอะไรแล้วนี่มันปลาหมึก
นั้น บ้ามือ
ปลาหมึกชื่อมันคล้ายๆตูดหมึกก็ไม่ผิดนะ Four มีลูกกลมๆสี่อันหนึ่งสองสามสี่
มือ
ดูนี่ดูนี่นี่นี่
อืมอืม
หนึ่งสองสามสี่
เอา
วงกลมหนึ่งสองสามสี่ตื่นเต้นใช่ไหม
จะจะจะได้ไหม
ส่วนนี้คือ
อืมรู้แล้ว
หมึก หมึก พูดหมึกสิ พูดหมึกกักกล้วย
หมึก
ก็ให้
อาตามส่วนนี้ หมึกกล้วย หมึกกล้วยสี่ตัว
มีตกอัน
สองสี่ใช่นับทีละสองได้แต่ว่าไม่ใช่มีแค่สองอัน
ตกอันสอง
ห้าก็นับทีละสองไม่ได้ต้องหกก่อน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
อาตามเดี๋ยวสิ อันนี้สีอะไร
จบ จมปู
<laughs> อ่ะอันนี้ตัวอะไรโลอะไร
โลมา
เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่ง เก่งเก่ง
โลมาอะไรเหรอ
โลมาเจเจ
<laughs> อันอันเออเออ
อัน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 
ห้า
หก
ห้า
เจ็ด
จุดห้าอันหนึ่งสองสามสี่ห้า
หก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
<laughs> อยากดูโลมาโชว์ด้วยค่ะ เย้โลมา
มาเจเจ
<laughs>